สบายดีสบายดีอ่าเมื่อนี้อาจารย์ชิมาเฝ้าเรื่องวิธีการสร้างประโยคในภาษาอังกฤษพี่เนาะเอื่นว่า sentence making การสร้างประโยคในประโยคภาษาอังกฤษนี่ก็จะมี12ประโยคเนาะเอื่นว่า12 t e n s e แต่ว่าในที่นี้จะเอาเริ่มจาก t e n s e ที่หนึ่งก่อนเอื่นว่า present simple tense กาลปัจจุบันฟอร์มหูบแบบหรือว่า structure เนาะ,ะเรามาเริ่มจาก subject บวกกิริยาสองหนึ่ง verb ตามหลัง verb ก็มี complement แปลว่าผากขยายหรือ object แปลว่าตัวกรรมของกิริยา subject ก็มีอยู่สองประเภทก็คือ หนึ่ง now คำนาม2 pronoun คำแทนนามอ่ามาเบิงผากกิริยากิริยานี่เริ่มตัวที่หนึ่งเลยที่ว่าเาเริ่มเฮียนกันก็เป็นกิริยา to be มี m is r ขอที่สอง to have หรือว่ากิริยา to have มีสองตัวมี have กับ has ตัวที่สาม man general verbs แปลว่ากิริยาทวทัวไปท่อที่ซีเมนต์ออกซินเด e r รีเวอร์แปลว่ากิริยาซอยถือว่าในหูแบบประโยคภาษาอังกฤษในปัจจุบันพรีเซนต์ซัมเปิลเทนเฮาตรงเฮียนทั้งหมดตัวนี้เนาะตั้งที่อาจารย์อธิบายอยู่ตัวนี้นี่ให้ละเอียดแต่เข้เฮาจริงจะจบถ้าเฮาโบาเฮียนแบบนี้เฮาโบเฮาโบจะจบในพรีเซนต์ซัมเปิลเทน เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เฮ้าเฮียนก็ไปก็มาเฮ้าบูว่าออประธานแ้วกิริยาในภาษาอังกฤษมันมีระดับอ่านับ1-2-3-4ี่แนวใดเนะเาะอ้าวรายละเอียดแล้วต่อไปเสิญที่ตามตอน2องเนาะแมนการนำใส่กิริยา to บี